สนับสนุนโดยพุทธิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะครับผม
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะ
Boy พิษณุนิ่มสกุลครับ
ต้นหอมศกุนตลาเทียมไพโรจน์ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารแล้วนะคุณนะ
ใช่ค่ะอู้ตอนเช้ามาอากาศสดใสมากนะคะคุณวันนี้ฝนตก
ใช่อากาศแล้วก็วันเวลามันโอ้โหมันผ่านไปรวดเร็วมากเลยอะปีปีหนึ่งนี่แบบแป๊บเดียวจะครึ่งปีแล้วนะคุณ
ใช่ค่ะ อืมความรู้สึกมันผ่านไปยังไงบ้างคะ
ได้ทำอะไรบ้างหรือยังครับ
<laughs> ก็
กับชีวิต
ก็อยากคนเราก็มีความฝันอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของงานของเราในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กมาแล้วก็อยากมีความฝันอยากเข้าสู่วงการบันเทิง
อืม นั่นนะสิ คุณทำมากี่อย่างแล้วในวงการบันเทิงอะกี่อาชีพละดีเจ
ทำ มีนักร้องอย่างเดียว
นักร้องอย่างเดียวที่ไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ
ไม่ต้องทำ แนะนำให้อยู่อย่างนี้และเป็นดีเจต่อไปคนส่งคอนเสิร์ตที่จะไปขึ้นอย่าร้องให้เห็นนะ ถ้าไปแล้วร้องเพลงให้เห็นนะมีเรื่องกันนะ
คุณ คุณเคยฟังดิฉันร้องคาราโอเกะแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อย
โอ้ โถยคอมเมนต์คือโอ้โหสุดๆอะพูดได้คำเดียวเลย
ดีดีสุดๆดีสุดๆ
แย่มาก ร้องไม่สนใจใครด้วยนะ
คุณพูดไปเดี๋ยวพี่ชอตก็ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ต
เออพี่ชอนครับแต่เขาก็โอเคเขาก็มี character เขา แต่สังเกตว่าเวลาเขาร้องเพลงเขาจะไม่สนใจใครเลยสมาธิแน่นเป๊ะ
อยู่กับไมค์
เออ
โต๊ะสี่โต๊ะห้านั่งไปเถอะฉันไม่รู้เรื่อง
เออคือ
ไม่เดินไมค์ด้วย ไมค์อยู่ที่มือฉันแล้วอ๋อ
อยากจะถามท่านผู้ชมครับว่าอาชีพในวงการบันเทิงเนี่ยท่านผู้ชมอยากทำตำแหน่งไหนมากที่สุด
อืมมันมีอาชีพ
มันก็จะมีตั้งแต่นะเป็นนักร้องเป็นดารา
นักร้อง เดินแบบเล่นละคร
ช่างไฟ
ช่างไฟยกนะ
ช่างแต่งหน้า
เฮ้ยอันนั้นก็คงไม่มีใครใฝ่ฝันว่าโตขึ้นหนูจะมายกน้ำอยู่ในกองเลย
เอาก็ไม่แน่ มีบางคน
มันแน่นอนแน่นอน
มีมีคือบางคนไงบางคนอยู่แบบเห็นคุณแม่แบบว่าเห็นญาติญาติตัวเองทำไงเป็นสวัสดิการอะไรเงี้ย
อืม แต่เขาก็ต้องอยากทำอาชีพที่มันได้เงินเยอะๆด้วยไงเออมีอะไรที่แบบในวงการที่อยากทำแล้วยังไม่ทำปะ
ก็ใช่ถูกต้อง ผมทำมาหมดแล้วครับเว้นดีเจ
อืมอืม
ดีเจทำบ้างแต่ไม่ได้ทำเยอะเท่าไหร่แต่
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะทำเพราะว่า
อ๋อเขาเขามีแอบสนใจคุณเหมือนกันนะ
ฮะอันน่ะอันน่ะดีจงดีเจนะครับ
เออดีเจดีเจเออ สุดต้นหอมนี่ก็มีอย่างหนึ่งที่อยากทำคืออยากเล่นหนัง
นี่ไง ขอให้ได้ขอให้ได้
ครับอ่าเอาล่ะเอาล่ะส่งกันมานะคะสี่สองสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งนะคะอาชีพในวงการบันเทิงอะไรที่คุณรู้สึกว่าอยากทำเหลือเกินอ่ะ
อืม แต่อาชีพไหนที่เหนื่อยที่สุดรู้ไหมคุณ
อาชีพอะไรอ่ะ
อ่าในวงการเนี่ยช่างไฟ มาก่อนกับทีหลังแล้วโอ้โหอยู่ไกลๆคุณไม่เห็นเบื้องหลังเขาเขาเหนื่อยมากจริง
เหรอ อื มอืม ก็เหนื่อยสุดคงเป็นเบื้องหลังนั่นแหละอ่ะ
ใช่เบื้องหลังอ่ะ
นะคะไปดูเรื่องราวในข่าวบันเทิงของเราค่ะคดีความของพี่ชานะคะล่าสุดนี้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
พี่ชายื่นเอกสารฟ้องนายซีริลโรฮานีนะคะแล้วก็นางสาวภัทรธรแสงจันทร์ซึ่งทนายของพี่ชาก็บอกว่าจะฟ้องในข้อหากรรโชกทรัพย์ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทแล้วนะคะในส่วนคดีแพ่งเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีว่าเสียหายในเรื่องชื่อเสียงยังไงบ้างคุณดูดีหน้าเหมือนฉันเลยปะ
คล้ายๆนะ
อืมรู้สึกเห็นตัวเอง
ถ้าจะพูดถึงแล้วเนี่ยชาก็ตอนแรกก็ได้ยินเรื่องนี้มาก็ตกใจนะคะเพราะว่า เอ่อชาก็ได้ ทำสิ่งที่ถูกต้องหมดแล้วนะคะในงานที่ทำไปแล้วก็พอมาเกิดคดีเรื่องนี้มันก็เป็นคดีความซึ่งเขามาอยู่ดีๆจะฟ้องเรานี่ชักก็
ครับ
งงมากก็เลยต้องปรึกษาทางทนายของทางที่คุณที่คุณอนันต์ว่าเราจะทำยังไงกันแล้วตอนนี้เชื่อคิดว่านักข่าวทุกคนก็คงรู้ความจริงกันไปหมดแล้วนะคะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริง
เคยทำงานด้วยกันมาจนถึงวันนี้ติดต่อกันได้ไหมครับซีรีส์แล้วก็คนอื่นๆ
คือตอนแรกที่ทำงานเนี่ยมาเราคือช่าไม่ได้สืบอะไรช่าก็นึกว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์จริงๆเพราะว่าเออ เราก็ไม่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 ได้นึกไม่ได้นึกถึงเรื่องที่น่ากลัวอะไรขนาดนี้นะคะ เราก็อย่างที่บอกฉันไม่ได้ไปคิดร้ายอะไรกับใครอยู่แล้วก็คิดไปในทำงานการ เอ่อแต่พอหลายหลายคนมาเตือนว่าเออมันมีอะไรบางอย่างนะคะซึ่งตรงนี้ฉันก็คงไม่ขอพูดนะคะก็คงไปสืบกันเองแล้วกันนะคะฉันก็เลยเอ่อตัดสินใจไม่ร่วมงานก็เลยก็ขอหยุดงานแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าแทนที่จะเอาเอ่อ พลังงาน ไปใช้กับงานก็ต้องมาวุ่นวายอะไรตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าอยากจะทำให้จบนะคะให้เคลียร์นะคะเพราะว่า เออใช่เองก็อยู่วงการนี้มาฉันก็รู้ว่าอะไรไอเอ่อความถูกต้องอะไรตรงไหนลำดับการทำงานทำอะไร นะคะแล้วก็ คิดว่า อยากจะให้ประชาชนเคลียร์ค่ะ
อืม
อืม
แต่คุณต้องภูมิใจนะคุณหน้าคล้ายพี่มาช่ามากนะ
คนชอบบอกดิฉันอย่างนี้
ทรงเดิมอะทรงเดิมของคุณน่ะ
อืมแต่ว่าเวลาพูดไปก็อายปาก
อืมไม่ต้องอายคุณไม่เคยอายอะไรอยู่แล้วพูดไปอะ
ไม่อายแทนพี่ชา
<laughs> สงสารพี่ชาเรื่องของเรื่อง
สงสารเออ
อ้าวมาที่อีกหนึ่งข่าวบ้างดีกว่านะครับมาที่ข่าวของนางเอกสาวนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์นะครับเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศแป๊บเดียวนะฮะก็มีข่าวเมาส์แรงๆแล้วคุณ
บอกว่า
เมาส์กันว่าสาวนุ่นเนี่ยนะฮะพาเพื่อนตามไปราวีสาวแพมปานพิมพ์นางแบบปฏิทินรีโอนะถึงขนาดตบตีประหนึ่งว่าเป็นเมียน้อยเมียหลวงกันเลยทีเดียวนะคุณ
อืม อ๋อเหรอมีอ๋อคุณแพมมีข่าว
เออต้องไปถามคุณนุ่น
ข่าวกิ๊กกับคุณต๊อด
ก็ก็งงๆอยู่เล็กน้อยอย่างเงี้ยนะคะก็แต่ก็ก็เป็นปกติค่ะก็เข้าใจว่าในเรื่องของของนักแสดงก็พูดกับข่าวเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ครับผมแล้วเราได้ไปตามราวงราวีอะไร น้องเขาจริงไหมครับ
โอ้ยไม่มีค่ะหน้ายังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
มีได้คุยกับพี่ตอนไหมครับเรื่องข่าว
ก็มีค่ะมีคุยเรื่องข่าวกันบ้างอะไรเงี้ยเอาอันนั้นคงต้องไปถามเขากันเองแล้วกันนุ่นขอไม่ไม่ยุ่งไม่รับรู้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืมแปลว่ามันมีอะไร
ไม่คืออย่างที่บอกว่าเวลาเป็นข่าวก็ต้องไปถามคนคนนั้นคือนุ่นเองนุ่นไม่ได้ยุ่งเออไม่ได้ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นนุ่นก็จะไม่รู้รายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะตอบไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
อืม
ก็สรุปเป็นข่าวลือนะคะไม่เป็นความจริงเอามาดูข้อความทาง เอส เอ็ม เอส บอกว่าอยากจะเป็นคนเขียนบทบ้างล่ะ
อืม
อยากเป็นช่างแต่งหน้าให้พี่ต้นหอม
เออ
แล้วก็อยากเป็นช่างแต่งตัวให้คุณ Boy
อ่ะอานิต้ามานี่
ช่างแต่งตัวให้คุณ Boy
เตรียมตัวออกได้แล้วเราเนี่ย มีคนจะมาสมัครแล้วเนี่ย
<laughs> อยากเป็นนางแบบค่ะอยากเป็นดีเจแข่งกับพี่ต้นหอมเป็นดีเจได้แต่อย่าแข่งกับพี่ให้พี่ตายตามอายุไขของพี่ไปไม่นานนี้หรอก
อ่าอยากเป็นดีเจ อีกประมาณหกเดือน
ไอ้
เว้ย
เร็วเกินอยากเป็นดีเจค่ะอ่าอยากเป็นดีเจต้องติดตามรายการเรานะคะเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์
เออ จริงๆแล้วอาชีพในวงการบันเทิงเนี่ยเป็นอาชีพที่น้องๆหลายคนอยากทำงานนะเพราะว่าเรียนนิเทศกันเยอะมาก
อ่า ใฝ่ฝันใช่ค่ะ โอ้คนเรียนนิเทศจบนิเทศเราเยอะมากฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่น้องอยากเข้าสู่วการบันเทิง
เยอะมากจริง
ฉะนั้นสร้างบันไดให้ตัวเอง อย่าเดินทางชีวิตที่ผิดพลาด อย่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ และถ้าเหยียบหัวใครได้ก็เหยียบข้ามไปเลย
อืม ค่ะ เอา Boy ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนะ
มาด้วยกันแล้วแล้วแล้ว โอเค
เอาล่ะไปดูข่าวนางเอกสาวสวยอีกคนหนึ่งบ้างแป้งออนจีราตอนนี้มีฉายาว่าเป็นคาสโนวีเมืองไทยแล้วคุณ
เนาะ
ล่าสุดมีภาพหลุดนะคะ ว่าเอ๊ะกิ๊กกักกับหนุ่มตี ถ่ายคู่กันในงานงานหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหนุ่มตีคนนี้เนี่ยจะเป็นคนเดียวกับที่เคยไปทะเลด้วยกันเปล่า
ใช่เราป่ะ หนุ่มตีตีนี่ใช่เราป่ะ
หนุ่มตีหนุ่มตีไม่ใช่หนุ่มใต้อย่างคุณ
ก็ไม่ไม่ยังไงนะคะวันนั้นไปหลายคนเยอะมากอืม
อืมรู้สึกไงภาพออกมา
คนนั้นเป็นใครอะไรยังไง ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าไปตามเป้าแป้งอะไร ไม่วันนั้นงานวันนั้นคนไปเยอะมากเลยนะจริงๆแต่อาจจะแบบยืนใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะยืนใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยมีภาพคู่กันก็ไม่แปลกค่ะ
สนิทขนาดไหนเขานั้น
ก็สนิทก็เป็นเพื่อนนะคะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่เราดูดูหรือเปล่า
โอ้ยไม่ตอบได้ไหม
พาหนูไปสวีชะอำ
เที่ยวชะอำไปชะอำตอนไหน <laughs> จำไม่ได้อะชะอำหัวหินไปบ่อยมากก็เลยแบบไม่รู้รอบไหนแต่ก็ปกติไปกับเพื่อนอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าถ้า เวลาไปเที่ยวทีก็ไปกันเยอะๆไม่ได้ไปกันสองสามคน แล้วมีเพื่อนคนนี้ไปด้วยหรือเปล่า ก็คงมีสักรอบที่มีไปมั้งแต่ก็บางรอบก็คงไม่ได้ไป แต่คนนี้ยังไม่ใช่ตัวจริงของแม่ อะไรนะคะไม่ยังยังค่ะยังไม่มียังขออยู่คนเดียวไปก่อนทำงานไปก่อนละกัน
เขาไปชะอำไปหัวหินกันคุณนี่นะไปบางปูบ้างบางขุนเทียนบ้าง
อืม
ไปเที่ยวไกลๆหน่อยสิคุณอ่ะ
ไม่มีเวลาไปแค่นั้นแหละ
เหรอ
แล้วก็เออซึมซับทะเลอะไรไป
เออ
ดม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 ตรงเสานั่นน่ะ ที่มีหอยเชอรี่เกาะอยู่อะ
เอา
อยากเป็นนักแสดง อยากเป็นพระเอกหมอลำ
อย่าไปเออก็มีเขามีมีแนวส่วนตัว
เอ้ยเอ้ยก็มีความคิดของเขาอ่ะไปที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่า
อ่ามาที่ข่าวอีกหนึ่งสาวนะฮะเป็นสาวร่างเล็กน้องสายป่านนั่นเองนะคุณได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยฮะได้เลิกลากับหนุ่มแชมป์วงแชมป์ไปแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีข่าวแว่วๆมาว่าว่าหนุ่มแชมป์เนี่ย
ค่ะ มีแฟนใหม่แล้ว
มีแฟนใหม่แล้วจริงหรือเปล่าครับสายป่านแล้วยังไงอ่ะ
อ่า เขา เขามีแฟนใหม่แล้วเหรอปาน
มีค่ะมีแล้วค่ะก็ก็ไม่ไม่เห็นแปลกเลิกไม่นานค่ะไม่นานสักพักหนึ่งค่ะ
ยังได้มีการ
ยังคุยกันอยู่เป็นพี่น้องกันอยู่ยังโทรศัพท์หากันอยู่เลยค่ะยังรู้ว่าตอนนี้พี่เขาไปต่างประเทศด้วยค่ะ ก็ไม่แปลกค่ะไม่แปลกก็ดีแล้วค่ะถ้าเกิด ไม่มีค่ะไม่มี
รู้สึกเสียดายเวลาที่
ดีแล้วค่ะดีแล้วทุกอย่างกำลังดีค่ะ ไม่เสียดายไม่เสียใจไม่เฮิร์ตค่ะ
อืมน่ารัก
ถ้าเป็นคุณนะอันนี้เขาไม่ hurt นะเขาก็เป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้
เขาไม่เฮิร์ต ถ้าเลิกกับฉันปุ๊บแล้วมีแฟนใหม่ปุ๊บฉันด่าเลยทำไมไม่ไว้อะไรให้กับความรักของเราสักนิดนึง
อ่า ช่วงที่ผ่านมาเขาไว้อะไรให้คุณตลอดเวลาแล้วไงถึงเวลาเขาควรจะจะไปมีอะไรมีความ
เอาคนเนอะ กรรมเขาหมดแล้ว
เขาหมดกรรมหมดกรรมหรือว่าจะแก้กรรมดี
ว้าย มาที่ข่าวของพระเอกสุดหล่อนะคะคุณอ๋อมอรรคพันธ์นี่ก็ไปอยู่สังกัดค่ายเดียวคุณเติ้ล
อืม
เลยมีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเกาเหลากันแล้วเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณ
ทำไมครับ
แย่งกันเป็นลูกรักของโพลีพาสอ่า
อ้าวเขาอยู่ค่ายเดียวกันนี่
นี่ไงนี่ไงอุ้ยนี่เขาไม่สบตากันเปล่าไม่ถูกกันเปล่า
นี่ไง
ผมว่าเป็นการเข้าใจผิดกันอย่างมากเลยครับจริงๆแล้วผมกับเติ้ลเนี่ยเราเราสนิทกันนะครับ คือเราไม่มีการแย่งกัน งานกันหรือว่าแย่งกันเป็นลูกรักอะไรแน่นอนนะครับ
ใช่เพราะว่าส่วนตัวแล้ว character ของอ๋อมก็เป็น character ของอ๋อมส่วนผมก็เราคนละบทบาทเนาะ
ครับ
มีงานเยอะกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เกี่ยวนะครับจริงๆแล้วผมว่าผมว่าเราสองคนเนี่ยต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่าอย่าไปวัดว่าใครเยอะกว่าน้อยกว่าใครบทดีไม่ดีผมว่าทำงานของเราให้เต็มที่ทั้งสองคนจะดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับทุกอย่างมันคือคุณภาพแล้วก็ความพึงพอใจของท่านผู้ชมมากกว่า
ครับผม
ทุกรายการเนาะมีทุกแบบทุกที่นะแย่งกันเป็นลูกรักเนี่ย
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ย Boy อย่าได้แย่งต้นหอมเด็ดขาด
ผมแย่งคุณไม่ได้คุณเร็ว เออ
ไม่สวยนะแต่เร็ว
เออเอาละฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรายังมีข่าวบันเทิงเยอะมากเลยเนาะ
อืม
ห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งครับ
ค่ะ
อยากเป็น
ไม่เหมือนฉันเลยอ่ะ